เป็นเขตอาคมจริงด้วย
ปีศาจหมู เลิกหนีได้แล้ว ข้าต้องได้กินหมูหันเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย จะหนีไปไหนอะ
เจ้า เป็นคนเหรอ อ๋อ ข้ารู้แล้ว เป็นคนป่าสินะ คือว่า คนป่าเจ้าฟังไม่รู้เรื่องไม่เป็นไร แต่ว่านะก็คงจะมองออกว่าข้าต้องปีนขึ้นไป เจ้าก็หลีกให้หน่อยสิ
หืม ฮัชชู อ๋อ เจ้าปีศาจหมู
จะทำอะไรอ่ะ
จะให้
อ้าวอ้าว วิธีทักทายของคนป่าป่าเถื่อนไปหรือเปล่าเนี่ย
ปีศาจหมู อดทนไว้ข้าจะช่วยเอง
เจ้าเด็กบ้าอย่าเข้ามานะ
เออ
หายใจดังเมฆฝนสวนดังฟ้าคำรามเหาะเหินเดินดินขึ้นสวรรค์ลงนรกสรรพสิ่งแปลเปลี่ยนข้าหรือทำมิได้
ไม่ได้การที่นี่มีวิญญาณร้าย
อืม
ปีศาจหมู
วิญญาณนั่นดุร้ายเอาตัวรอดก่อนรีบเพ่นเถอะ
ไม่ได้พ่อข้าบอกว่าบนยอดเขาคนปีศาจเท่าเทียมข้าจะไปช่วยเขา
เจ้าเพิ่งพูดเองว่าจะย่างเขา
อืม ผู้ที่เข้ามาต้องฆ่าทันที
ฆ่าทันทีเหรอ ต้องใช้ยันที่คนจ้างให้มาแล้ว
อะไรของเจ้าเนี่ย
อย่าเพิ่งถามพลังวิญญาณข้าอ่อนมาลองพร้อมกันลองใช้มันกันดีกว่ารอความตาย ฟ้าดินมนุษย์เป็นเพียงปราณสวรรค์โคจรด้วยปราณเพลิงลุกโชนแผดเผาทุกสิ่ง
ทันอัศนีทลายทุกสิ่ง
วายุกันโชคสอดแทรกทุกที่
ปฐพีแปรเปลี่ยนสรรพสิ่งยืนยาว
<laughs> เคยฝึกอาคมด้วยเหรอ
เออเปล่าสักหน่อยอะตอนเด็กพ่อข้าพูดเป่าหูข้าอยู่เรื่อยไม่นึกว่าจะมีประโยชน์
มีของนะเนี่ย
โอ้ หอมจังเลย ผู้หญิงเจ้ารีบกินสิ
อ่า ข้าถามเจ้าหน่อยกระบี่ธรรมดาน่ะจะใช้ทองแดงสร้างขึ้นมา เอ่อถ้าดีขึ้นหน่อยก็อาจจะเป็นเหล็กพวกเหล็กดำอะไรแบบนี้ แต่กระบี่ของเจ้าไม่ใช่ทั้งทองทั้งหยกมองไม่ออกเลยว่าทำจากอะไรเมื่อก่อนพ่อของเจ้าเคยบอกเจ้าไหม ว่ามันเรียกว่าอะไร
นี่คือกระบี่
ข้ารู้ข้าถามว่ามันชื่ออะไร
นี่คือกระบี่
เจ้าแกล้งโง่หรือไงเนี่ยข้าถามว่ามันชื่ออะไร
ชื่อของกระบี่เล่มนี้ก็คือนี่คือกระบี่
ประหลาดจังทำไมพ่อเจ้าตั้งชื่อโง่ๆให้มันนะ
ฮะ ชื่อนี้ไม่ได้โง่นะ อีกอย่างชื่อนี้พ่อข้าไม่ได้ตั้งข้าตั้งเอง ท่านพ่อท่านสอนเพลงกระบี่ชุดใหม่ให้ข้าเถอะฝึกแบบนี้แค่ปีศาจหมูน้อยก็ยังสู้ไม่ได้เลย
ลูกชายของข้าหวินเทียนชิงจะถูกรังแกไม่ได้อยู่แล้ว ใช้มันฝึกนะ
กระบี่นี่มันเก่าเกินไปแล้ว มีชื่อหรือเปล่าเนี่ย
เจ้าเป็นเจ้าของก็ตั้งเองสิ
ข้าตั้งชื่อให้มันว่านี่คือกระบี่ทั้งเรียบง่ายจำง่ายด้วยก็เหมือนกับว่าวันนี้ข้าชื่อวินเทียนเหอพรุ่งนี้ข้าอาจชื่อวินอาซานก็ได้แต่ข้าก็ยังเป็นข้ากระบี่เล่มนี้ก็เหมือนกันน่ะ
พ่อเจ้าไม่ใช่เซียนกระบี่แน่ประหลาดเหมือนเจ้าเลย
นี่ผู้หญิงเจ้าอย่ามาว่าพ่อข้านะ
อ้อยข้าทนไม่ไหวแล้วจริงๆนะอย่าเอาแต่เรียกข้าว่าผู้หญิงผู้หญิงจะได้ไหมชายหญิงเป็นแค่เพศเท่านั้นมันใช้เรียกแทนชื่อไม่ได้สักหน่อย ข้าชื่อหาหลิงซาอืมเจ้าก็อายุพอๆกับข้าเรียกข้าหลิงซาแล้วกัน
เออ หลิง หลิงซา
เอ้ยไม่ใช่หลิงหลิงซาหลิงซาต่างหาก
อ๋อหลิง
หมู่บ้านไท่ผิง
อะนี่
โอ้โห
ข้าจะบอกให้ บนเขาเป็นถิ่นของเจ้าแต่ลงเขาลงมาแล้วก็ต้องเชื่อฟังข้า
เฮ้ยมีไก่ด้วย
ไม่เคยเห็นเหรอ
สดก็มีนะจ๊ะอะไรจ๊ะ
โอ้โห
เข้ามาเข้ามาเข้ามา นี่เลย
อะไรอ่ะ
นี่ นี่เนี่ย
หวานจังเลยอร่อยมากอ่ะ
นี่ต้องใช้เงินนะที่เชิงเขาถ้าเจ้าหยิบของมั่วซั่วคือขโมยนะ เฮ้ย เจ้าจะเชื่อฟังไหม
ได้
แตงซื้อมาแล้วถือไว้
ฮะ มีไอสังหาร
ฮะ
ฮะ เหมือนจะหายไปแล้ว
ข้าว่าเจ้าคิดไปเอง ถือแตงของเจ้ามา
หน้ากากแบบต่างๆมาดูได้นะจ๊ะหน้ากากจ้า นี่มามามาดูได้นะ
ดูก่อนได้เลยจ้า
ชายหญิงเด็กคนแก่มีทุกแบบทุกลายให้เลือกเข้ามาดูได้เลยนะจ๊ะดูได้เลยจ้า
มีใบหน้าเยอะเลย
ดูได้นะ
นี่มันหน้ากากต่างหาก
ใช่แล้วเทศกาลตวนอู่ของหมู่บ้านไทผิงจะแสดงละครหน้ากากไล่ลูกทรพีนี่ท่านดูหน้ากากนี่สินี่คือคนพเนจรมีแค่ที่นี่เท่านั้นเหมาะกับท่านที่สุดเลย
คนพเนจรเหรอ เจ้าดูสิหลิงซาเป็นไงบ้าง
เหมาะกับเจ้ามากเลย
ซื้ออันหนึ่งดีไหม
กลิ่นอะไรหอมจังเลย
เอ๊ะอย่าวิ่งสิให้ท่านนะเอาไป
ขอรับ
รอด้วยสิ
เดินดีๆนะ
เฮ้ย เพิ่งบอกเจ้าไปลืมหมดแล้วเหรอ ลืมหมดแล้วใช่ไหมเนี่ย
ไม่ ไม่ใช่คือหลิงซา คือว่า ถ้าข้าหิว สมองก็จะไม่ค่อยดีนะ
นี่ เท่าแก่โจ๊กชามหนึ่งแล้วก็เอา ขนมฝูหลงมาสามที่
อ๋อขอรับ <laughs> อ่าขนมฝูหลงสามที่
เจ้าดีจริงๆ
ตัวนิดเดียวเอาไปทำไมเยอะแยะเนี่ย
โจ๊กโรยพุทราแปะก๊วย
เจ้ากินสิ
ข้าไม่หิว เป็นไงบ้าง ลองชิมนี่สิโจ๊กนี่อร่อยมากนะ
เจ้าก็กินด้วยสิ
ไม่เป็นไรข้าไม่หิวหรอก
มีไอสังหาร
หยุดนะ ดิแดนสันติชิงหลวนห้ามเข้า
เจ้าปีศาจตายซะเถอะ
นี่
ดูนะดูเอา
พวกเจ้าเป็นใคร ถึงกล้าพูดจาอวดเบ่งแบบนี้
หากเจ้าเป็นปีศาจ
สองคนนี้ดูเหมือนศิษย์ที่บำเพ็ญเซียนเลย
ถ้าเจ้าเป็นมนุษย์ ก็รีบไสหัวไปซะ
พ่อข้าบอกว่าที่เขาชิงหลวนคนกับปีศาจเท่าเทียมกันเจ้าสิสมควรตาย
พ่อเจ้าคือหวินเทียนชิงเหรอ
รู้จักพ่อข้าเหรอ
มอบกระบี่ว่างสูมาซะ แล้วจะไว้ชีวิตเจ้า
กระบี่ว่างซูเหรอ
กระบี่ว่างซู
ข้าไม่มีกระบี่ว่างซูหรอก แต่ข้าจะให้เจ้าลองชิม ความร้ายกาจของธนูข้า ในภูเขานี้ข้า
iQIYI。